มองทะลุ
ยอดมาก
มองทะลุเลยค่ะ สองคันผ่านไปมองทะลุเลยค่ะ โอ้ ที่พูดอะไรรอในบ้านเขา โหลดมากก็จะจะบ่เห็นโหลด คันอยู่นอกนี่ส่ำใดเนาะ มัวตานำเด้
ไข่เขาเรือจะแพงนี่
เหลือสี่ห้าแผงน่ะ เหลือประมาณมัดหนึ่งเลย สองนาทีพี่น้อง
ไปเอฟของมาขายอยู่นะทุกคน ขอให้ขายดิบขายดี
ขายดีมากเลยค่ะ
เทน้ำเทท่านะฮะ ขอให้ลูกค้าเข้ารัวๆฮะ
มาเอ็ด
ต่อไปก็จะทำกับข้าวขายแล้วนะฮะ
ครัวกับซีแล้วเลยพี่น้อง
จะซื้อก็รีบซื้อนะฮะ คุณลูกค้า จะไม่ซื้อนี่ทำกินเองนะ
ถ้ามีเห็ดเขาก็ต้องมาซื้อเลย ข้าวเจ้าแล้วบ่มี
อืมซื้อทั้งข่าวทั้งยังอีกเนาะ
ข้าวถุงหนึ่งบ่แม่นสองร้อยหรือว่าถุงถ้าซื้อซื้อเป็นกระสอบเลยคุณนาง
โอ้ยขนาดสิสื่อข่าวฮุกเขาจะมาไว้ขายนะ ลืม
ข้าวเจ้ากับแพงเลย จากข้าวคายเป็นมันเป็นแก๊สมาหรือว่ามันเป็นกระสอบแบบนั้นมา ญาติเป็นลังคันเป็นลังกับสิขายอยู่ ลังหนึ่งสิบสิบกระเป๋าน้อยสิบสิบกระสอบน้อย เท่านั้นเท่านี้ก็สิขายอยู่ลังหนึ่ง ยายพี่น้องเอ้ยเดินทางนี้เหนื่อยนะคะ ได้เจ้าเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยมาแล้วค่ะ ขนของก่อนพี่น้อง <laughs> ถึงแล้วค่ะ ขนของก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาอีเอื้อนก็มาอย่างนี้
มา แปดพัน มาอุ้มแน่
มีมีน้ำกิน
อุ้มแน่
แขกมาเงินซื้อน้ำกินมาหน่อย
ไหนก่อน
แล้วเราเข้าตลาดแขกมาเงินซื้อน้ำกินเหรอ
อาจารย์คิดจะต้องซื้อมานี่นั่น
น้ำจะไปไหน พี่ พี่กัน
เฮ้ยเมื่อยเด้
เอาไปไปไหน
ไหน เอาไปไหน จิ๊บ โอ้ยหน่อย โอ้ยหน่อยนี่ โอ้ยหน่อยนี่
ยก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 โอ้ยมันสิอย่างนะครับเว้ย
สิเล่น นี่เอ้ยอะไรดีๆไหนก็ประตูนะ
เอาได้น้ำนี้
แปดพันน้ำนะ ขนมสิขนมจะห่อ สิบสอง เองขายของเอ้ย เออ
แย่อยู่บนตู้
ขายของยังไม่ขายของ
ได้ได้ มามามาเด่นมา
ถึงเมื่อแล้วเดี๋ยวนะบ่
เยี่ยม
หิวนะโอ้ยตายแล้วเนาะ
โอ้ตายแล้วน้ำเบิด โรงงานกับปิด
บ่น้ำยังเพิ่มมาส่งบ่
ยังเขาจะไปส่งเพื่อนดี เขาแหลกส่งเพื่อนดีไม่อยาก
บ่ได้โทรหาเขาติ
เขาก็ส่งตามคิวหมดแล้วพ่อ แม่บักไก่ แล้วก็จะมาห่อเท่า
กระโทกไปตีเอาน้ำแข็งขอบนี้ จะสูบลงไปเสียบไปนี่
ไปว่าจะเอาเออวันนี้
ไปเลิกไป
อยู่ห้างได้บอบอลกระแลมนะจะเอาไปเอา
มาบอก
น้ำเอาแล้ว
เอาเขียน
ไดโนเสาร์ห่อใหญ่ ห่อใหญ่นี่เหรอ เฮ้ยเห็นแล้วลูก อ้าวคนเห็นไปแล้วมอน
ได้เลย
นี่ก็ต้องเห็นอย่างนี้ อ้าวเดี๋ยวมีอะไรแล้วลูก
ไหนบอกมา
ไม่เชียวไม่เชียวบักเติ้ลเนาะ
มาไป
จาก
ราคาเดียวกันเบิดแล้ว
เป๊ปซี่นี่ไม่ได้ขาย
เนี่ยนะมันฝรั่ง no
ซาบินห่านอีเจนะ เดี๋ยวต้องกูบอก
นี่เราคุณเอาไร
เล่นชื่อไม่กับเล่นนะ
พี่ดูคุณซื้อมากมากที่เอาเบิร์ดอย่างเงี้ย
มาเมื่อเสียงไปเยอะ
เบิ้ลไม่ใส่ อีไงพวกมึงเมื่อยแล้วมามันนิดนึง
ไอ้ลี่
ยังวะ อ่ายังของมันดอก
กล่องมึงนะมั่วสำขี้ผา
ที่พาโรยปาน
เลือกไข่เลยจ้าสามแปด
นี่จะอะไรเป็นน้ำจิ้มนี่คุณเอา
เราคนละสิบพันมาเหล่านะ
เช็คมาก่อน อันนี้ก็เช็คก่อน สามอย่าง สี่ไหมหนึ่งสาม
ขนอนี่มันมีจักก้อนบ่นี่
สิบสอง
ไปไปฟังกูเด้อ
เสกของก่อนพี่น้องเอ้ย มีจะเกาะว่ะ ซาซาสี่
เอาไปไว้ขายดูนี่นะ
ซาสี่กล่อง
ยังไม่ทันเปิดแล้วว่าตัวนี้
แม่นเปิดมื้อนั้นบ่ เปิดมื้อนั้น
อืม
ซาสี่กล่อง
เอาสี่วะ
โอ้ยอันนี้เราต้องลบออกได้นี่นะ แก้ออกก่อนพี่น้องเว้ยของต่อพี่น้องยังบ่แล้ว ยังอย่างเดียวนี่แหละ จะเขาขายเท่าใดอยู่ไทยนะ
ขนมตัวนี้นะเอาออกมา เอาไว้ทางล่างพี่ดู ขอดำนี่
ฮะ กระป๋องใหญ่เลยเนาะ เบียร์กระป๋องหนึ่ง น้ำแข็งยังบ่มาค่ะ น้ำแข็งยังบ่มาได้ แก้วเฮาอยู่ใส่เบิดวะ หากาเซ็ตของแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอาข้าวปุ้นซื้อข้าวปุ้นอีกเลย
ข้าวปุ้นป้าเอามาแต่งานแต่งดิ
เช็คของแล้วก็กินข้าวซะก่อนจะคำสองคำพี่น้องจะสิไปแอวผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวมาค่ะ
กินข้าวพี่น้อง แน่แน่แน่ ต่อไปเขาเมื่อไร
บ่เมื่อง่ายดอกอาเทนยื้อไว้อยู่
บอกมีโอกาสอยู่เนาะ ยื้อไปฮอดข้ามแห่งนี้
เพื่อนผู้บ่าวคุณรักหัว เกิดเสียงรถอีแม่ซะดอก
เลยอะไรเด้อ เลย
เที่ยงนางนั่นนางเนาะเที่ยงนางนั่นเนาะนางก็มามาชาจีนไปพี่น้องเลย ยังบ่ได้จ่ายได้หันชาจีน
เออ ให้เอา
น้องกลืนมาเอาเงินนะ
อืม สักถ้วย โอ้
ร้อยบาท
เป๊ปซี่บ่ค่อยจะขายน้ำกระป๋องกันเนาะ บ้านเฮามันมันแพง
เขาบ่ค่อยกิน
มันแพงเขากินแตะโคก
บ่คันเป็นขวดแก้วนี่ว่าสิได้ขายดี
หืม
ขวดแก้ว
ตัวเจ้าขายดีบ่
มันใส่จอกเด้ ใส่จอกขาย จอกละจอกละสิบสามพัน แพงในแบบซี่ เอ้ยอยากกินข้าวได้ดิ
จักไปใช่ยัง กินแล้วเพิ่นว่า
รับข่าวไม่มีอย่างไรพี่น้องรับข่าวแต่มาเช้า เออมีขนมมันนูอยู่เด่นนี่ ขนมชาวพัน ไปหาแอลผู้ชายต่อครับพี่น้องเอ้ย